สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือ สสวท ได้เล็งเห็นความสำคัญในการยกระดับมาตรฐานการพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษของประเทศ ให้ขยายฐานมากขึ้น สำหรับเป็นต้นแบบการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ด้านนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ และยกระดับมาตรฐานศูนย์โรงเรียน พสวท ทั้ง 10 แห่ง ให้เป็นแม่ข่ายการพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษในภูมิภาค โดยได้รับการอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.เปิดเป็นห้องเรียนพิเศษในสถานศึกษา จัดตั้งโครงการห้องเรียน พสวท ในปีการศึกษา 2555 และโครงการ พสวท สู่ความเป็นเลิศ ในปีการศึกษา 2562 จนถึงปัจจุบันโครงการห้องเรียน พสวท สู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนสุรนารีวิทยา รับนักเรียนระดับชั้นละ 24 คน และได้ดำเนินการจัดให้มีห้องเรียนและห้องปฏิบัติการให้กับนักเรียน มีศูนย์โครงการ พสวท ห้องสมุดประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับเป็นแหล่งสืบค้นข้อมูล นักเรียนโครงการห้องเรียน พสวท สู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนสุรนารีวิทยาทุกคน จะได้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรมาตรฐานสากล โปรแกรมเสริม พสวท หลักสูตรที่มีความเข้มข้นทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และส่งเสริมศักยภาพทางด้านภาษาอังกฤษ และภาษาต่างประเทศที่ 2 มีการสอบวัดภาษาอังกฤษบนพื้นฐานของ TOEFL และกิจกรรมเสริมหลักสูตรวิชาการโครงการห้องเรียน พสวท สู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนสุรนารีวิทยา สิ่งที่นักเรียนจะได้รับการส่งเสริมและพัฒนา เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการทักษะในการทำปฏิบัติการ เพื่อที่จะใช้เป็นพื้นฐานในการศึกษาและทำโครงงานทางด้านวิทยาศาสตร์ โดยได้รับความร่วมมือกับสำนักวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี กิจกรรมศึกษาดูงานการบริหารจัดการธนาคารเลือด เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาดูงานในสถานที่จริง ประกอบการเรียนในห้องเรียนให้เข้าใจยิ่งขึ้น และส่งเสริมการเป็นนักวิทยาศาสตร์ กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์และการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อศึกษาระบบนิเวศ และปลูกป่าชายเลนบริเวณปากแม่น้ำแม่กลอง ศึกษาดูงานโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ และลงพื้นที่ศึกษาแหล่งเรียนรู้การทำนาเกลือ กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางทะเล จังหวัดชลบุรีและระยอง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้ ทักษะทางอารมณ์และสังคม โดยความร่วมมืออย่างเข้าใจระหว่างบ้านและโรงเรียน ห้องเรียนพสวท.สู่ความเป็นเลิศ จัดอบรมให้กับผู้ปกครองนักเรียนในโครงการ เพื่อเป็นการพัฒนาการเรียนรู้ ทักษะทางอารมณ์และสังคม โดยความร่วมมือระหว่างบ้านและโรงเรียน ผ่านกิจกรรมสร้างความเข้าใจ ทางด้านจิตวิทยาพัฒนาการสำหรับเด็กวัยรุ่น ผลงานนักเรียนและความสำเร็จของนักเรียน โครงการห้องเรียนพสวท.สู่ความเป็นเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์โลกพื้นพิภพครั้งที่ 1 จัดโดยคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปีการศึกษา 2563 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันฟิสิกส์สับประยุทธ์ ศูนย์โรงเรียนพสวท.ประจำปีการศึกษา 2564 นักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้ผ่านเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการค่าย 1 และค่าย 2 ได้แก่ นายโชติพงษ์เอี่ยมสำอาง โอลิมปิกวิชาการค่าย 1 วิชาฟิสิกส์ ปีการศึกษา 2562 นางสาวนภัสพร อโนไทยไพบูลย์ โอลิมปิกวิชาการค่าย 1 วิชาเคมี ปีการศึกษา 2562 และโอลิมปิกวิชาการค่าย 1 และ 2 วิชาเคมี ปีการศึกษา 2563 นางสาวภัทรวดีวิชัย โอลิมปิกวิชาการค่าย 1 และ 2 วิชาเคมี ปีการศึกษา 2563 นางสาวระดา ทองสืบแสง โอลิมปิกวิชาการค่าย 1 และ 2 วิชาวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ ปีการศึกษา 2563 นายภูพิพัฒน์กิติรัตการ โอลิมปิกวิชาการค่าย 1 และ 2 วิชาฟิสิกส์ ปีการศึกษา 2563 นายณัฐพงษ์แซ่ส่ง โอลิมปิกวิชาการค่าย 1 และ 2 วิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา 2563 และนายยศวิทย์งอนสำโรง โอลิมปิกวิชาการค่าย 1 วิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา 3 ผลการประชุมวิชาการ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีระดับชาติ โครงการห้องเรียนพสวท.สู่ความเป็นเลิศ ได้รับเหรียญรางวัลโดยสรุปดังนี้ การนำเสนอรูปแบบโปสเตอร์ภาษาไทยทุกสาขาวิชา ได้รับรางวัลรวม 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 6 เหรียญทองแดง และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การนำเสนอโครงงานรูปแบบโปสเตอร์ภาษาไทย ระดับเหรียญทอง สาขาเคมี การนำเสนอรูปแบบ Oral Presentation ทุกสาขาวิชา ได้รางวัลรวม 3 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง
ค่ะโครงการพสวทสู่ความเป็นเลิศนี้ให้อะไรกับเราบ้าง โครงการนี้นะคะให้สนับสนุนโอกาสนักเรียนเนี่ยให้ไปทำแลบไปทำวิจัยที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ รวมทั้งยังเปิดโอกาสให้ไปทัศนศึกษาณสถานที่ต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ อีกทั้งยังส่งเสริมความรู้ความสามารถโดยการสอบนะโครงการต่างๆอาทิเช่นโครงการสอวนหรือว่าโครงการโอลิมปิกวิชาการ
เป็นเพราะว่าโครงการพสวทเนี่ยทางสสวทได้มีการให้ทุนนะครับในการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยโครงการนี้จะเน้นในทางผู้ที่มีความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
ค่ะโครงการพสวทสู่ความเป็นเลิศนะคะเป็นโครงการพิเศษวิทยาศาสตร์นะคะแต่ก็ไม่ได้จำกัดนะคะว่านักเรียนที่จบมาเนี่ยต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์เพียงเท่านั้นค่ะแต่โครงการแล้วนะคะยังมุ่งหมายแล้วก็มุ่งหวังนะคะที่จะมอบทักษะพิเศษต่างๆให้นักเรียนค่ะเพื่อใช้ในอนาคตไม่ว่าคุณจะสนใจในสาขาไหนก็ตามค่ะ
สำหรับหนูนะคะก็รู้สึกว่าเป็นการเพิ่มทักษะอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถทำได้จากในโรงเรียนค่ะ ก็ได้โอกาสไปทดลองใช้อุปกรณ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นค่ะ ก็ทำให้มีทักษะเพิ่มมากขึ้นค่ะ
โครงการนี้ครับมีบุคลากรที่มีคุณภาพและมีความเชี่ยวชาญครับ
อย่างที่คาดหวังอย่างแรกนะคะก็คือแน่นอนค่ะทักษะวิทยาศาสตร์ค่ะคือหนูเนี่ยสนใจด้านวิทยาศาสตร์ค่ะโดยเฉพาะชีววิทยาค่ะแล้วก็ได้เรียนโครงการนี้เนี่ยหนูก็ได้ความรู้เกี่ยวกับชีววิทยา เพิ่มขึ้นมาค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้กล้องจุลทรรศน์หรือว่าเรียนเรื่องเซลล์แบบลงไปแบบลึกอีกค่ะ
ค่ะก็สำหรับหนูนะคะ ตอนแรกก็เหมือนยังไม่ทราบว่าคณะที่จะเข้าในมหาลัยเนี่ยจะเป็นคณะอะไร แต่พอมาเรียนที่โครงการพสวทสู่ความเป็นเลิศนี้นะคะ ก็ อยากเข้าคณะวิทยาศาสตร์มากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะเป็นอาจารย์ที่สอนในสาขาวิทยาศาสตร์ สาขาเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือชอบวิทยาศาสตร์เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ทางโครงการนะครับทุกปีก็จะมีการจัดกิจกรรมวิชาการประจำปีครับผม เช่นการไปทัศนศึกษาตามศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์ครับ
ก็ทางโครงการพสวทนะครับ เราจะเน้นไปทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ จะทำให้ในการศึกษาต่อในระดับรั้วมหาลัยเนี่ยหรือทางอุดมศึกษาเนี่ยครับ จะทำให้เรามีโครงการพิเศษ เช่นโครงการพสวท หรือทุนพสวทในการเรียนต่อศึกษาต่อตรีโทเอกครับ
ค่ะก็สำหรับน้องๆที่สนใจโครงการพสวทสู่ความเป็นเลิศนะคะ ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาลองสมัครกันดูนะคะ พี่รับรองนะคะว่าโครงการพสวทสู่ความเป็นเลิศเราเนี่ยจะให้ความรู้ทั้งวิทยาศาสตร์ความเข้มข้นเทคโนโลยีแล้วก็เข้มข้นนะคะ หรือว่าจะเป็นความสัมพันธ์ได้รับคำแนะนำจากคุณครูหรือว่ามิตรภาพที่ดีจากเพื่อนๆค่ะโครงการนี้มีให้น้องๆแน่นอนค่ะ
นักเรียนห้องเรียนพสวทในทุกรุ่น สอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาได้ทั้ง 100% และส่งผลให้โครงการห้องเรียนพสวทสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนสุรนารีวิทยา เป็นที่ไว้วางใจที่จะส่งบุตรหลานหรือเลือกเรียนในโครงการ โครงการห้องเรียนพสวทสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนสุรนารีวิทยา ยังคงดำเนินการส่งเสริมศักยภาพนักเรียน ให้เป็นนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ และเป็นคนดี เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคตต่อไป